ครับสำหรับเจ้านี่ครับตอนนี้เวลา 10:09 นครับ ไอ้บ้าผมก็จะเริ่มปล่อยแปะปล่อยแกะแล้วครับก็มาดูนะครับแปะแกะที่ผมเลี้ยงไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูครับแปะแกะวัว นะครับ นี่ครับโอ้นี่ครับ นี่ครับพรีเซนเตอร์ตัวแรกออกมาแล้วครับนี่ครับ มาแล้วครับ ก็จะเริ่มปล่อยละ ทั้งแปะทั้งแกะทั้งวัวครับนี่ครับ ได้เวลาแล้วครับ นะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วครับ ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับนี่ครับมาแล้วครับเป็นฝูงแล้วครับแกะแปะ นี่ครับ โอ้โหครับนี่ครับมาแล้วครับโอ้โห นี่ครับ โอ้ยังมีอยู่ครับเนี่ยมาอยู่นี่นี่นี่ นี่ครับ ยังมาหมดเลยครับมาเรื่อยๆครับทั้งแปะทั้งแกะทั้งวัวมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับวัวแดงครับวัวแดงสายพันธุ์เมืองน่านโดยตรงนะครับเปิดอนุรักษ์ไว้ครับ
นี่อันนี้เป็นแพะภูเขา
อันนี้แพะภูเขาครับนี่อธิบายเดี๋ยวแพะภูเขาครับตัวดำๆคือตัวหลังออกสีดำๆมันคือแพะภูเขาครับสายพันธุ์เปิ่นนี่ครับนี่ครับแพะภูเขา
อันนี้แพะพันธุ์นะ
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ วัวแดงครับสายพันธุ์ของเมืองน่านโดยตรงครับอนุรักษ์ไว้ครับ เพื่อนถ่าจะเอามาจากวัวกระทิงครับมันแต่สภาพออกมา จะเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมเปิ้นครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ ใครที่มีโอกาสได้มาแอลนะครับได้สัมผัสธรรมชาติที่นะครับหาดูยากครับ นะครับ นะครับ เป็ดไก่แปะแกะหมูมา ไก่ครับอยู่ด้วยกันนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับใครจะมาสัมผัสจะมาฮืออาหารสัตว์ เอาอย่างฮือสัตว์นะครับ เลี้ยงเองได้ครับ นี่ครับได้เลยนะครับนี่แหละ นี่ครับมันมีบริการนะครับ
ลงทุนเยอะ
ลงทุนมาเยอะแต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้เรียกร้องอย่างครับเพียงแต่ว่า มาสัมผัสธรรมชาติมาอยู่กินด้วยกันเนี่ยมาดูอย่างเงี้ย ใครอยากสัมผัสธรรมชาติกลับมาได้นะครับนี่ครับ เชื่องครับทุกตัวเชื่องหมดครับ เชื่องทุกตัวครับนี่ครับ ไก่เป็นร้อยๆแล้วครับ นี่ครับโอ้นี่ครับ